สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะกับช่องของบ่าวซ่อน ชาแนล โอ้ย โอ้ยงานดี ทำอะไรลูกนะโอ้ย เบิ้งไอ้คลิปนี้ถ่ายคลิปหมูนี่เร็ว เบิ้ง ไปถ่ายคลิปหมูนี่ ไอ้เบิ้งกับหมูไปเร็ว หมูทำอะไรอ่ะนะ <laughs> น้ำก็หมดนะฮะ โอ้ยนาเดียลินน้ำนะครับ อยู่ข้างบนก็อากาศเย็นนะฮะ หมูก็นั่งนะครับรอแม่นะฮะทำความสะอาดบ้านก่อนนะครับ โอ้ยเริ่มเย็นดีนะครับ หมู หมูมานี่มา เดี๋ยวเร็ว นู่นนะ รินน้ำจนหมดนะครับไม่ได้กินนะฮะ นาเดียรินน้ำนะครับ น้ำเหลือนิดเดียวเองนะฮะก็ รออีกสักครู่นะฮะ ล้างบ้านเสร็จก็จะน้องลงไปแล้วนะฮะ หมูมานี่เลยมาเร็วๆ โอนเต็ม พี่โนก็นอนข้างบ้านใหญ่นะฮะ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูนะฮะที่นอนอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้นะฮะ กลางบ้านใหญ่ นี่นะครับ นอนปนอแป้วนะฮะ ตอนนี้ก็โทรศัพท์ผมร้อนมากนะฮะ ไลฟ์สดแทบจะไม่ได้นะครับ เฮ้ย มา มานี่มา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยอยากเริ่มว่ะโอ้ย หนูอยากเริ่มว่ะโอ้ย แป๊บนึง น้ำมันเสร็จก่อนเด้อ น้ำมันเสร็จก่อนโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยตุ๊ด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 นี่ฮะ โอ้ยเหนื่อยป่ะฮะ อันเดียเหนื่อยป่ะ นอนร้อนป่ะ อืม หมูร้อนมากเลยดูหมูหน่อย เอ้ย โอ้ยโอ้ยยิ้มหวานแล้วยิ้มหวาน โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่ฮะ เว้ย เว้ย ลงมาดูเด็กๆนะฮะ อืมข้างล่างนะฮะ นู่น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 แกล้งกันอยู่นะครับ นับทองกับเจ้านะฮะปั้มกันแล้วนะครับ ข้างล่างก็ ล้างนะฮะล้างพื้นที่นะฮะ จันเจ้าอยู่ตรงนี้นะครับจันเจ้ากับ นับทองนะกับ บุญหลงนะครับเอาขุดขุดขุด มีแต่หลุมเพิ่นนะครับตรงนั้นนะครับ อืมอืม เอาปามกันอ่ะ ตัวหนึ่งก็ทานข้าวนะครับรับเงินนะฮะ ส่วนผมก็อยู่กับเด็กๆข้างบนนะฮะ แมม หมู หมูสนใจยังเลยนะครับ อากาศร้อนนะครับวันนี้นะ ก็สงสารเด็กๆนะครับช่วงนี้ก็อากาศหน้าร้อนนะครับ เราก็จะ หากระมังใส่น้ำนะครับ มาเลยมะ หนูร้อนป่ะฮะ หนูร้อนโอ้ย อุ้ยนี่ วนเติม เอาเดินเดินเดินนะเดิน หิวหิว หมูหิว หมูหิวแล้วหมูหิว เอา เปลี่ยนทาง ไปกินหัวอาหารกับน้องไปเร็ว ไปกินข้าวกับน้องไปเร็ว โอ้ย ใครเปิดกินน้ำมันเนี่ยฮะ ใครเปิดกินน้ำมา หันตรงนี้มา นี่ เออ นั่น ขอทุกท่านครับผมขออนุญาตนะ ลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับที่คลิปหน้านะครับ ขอตัวนะครับไปเอาน้ำให้น้องๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ